ข้าวเหนียวมะม่วง ผู้ป่วยไตเสื่อมสามารถทานได้หรือไม่ วิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ กวางกวิสรานะคะ ผู้ป่วยไตเสื่อมไตวายเรื้อรังหลายท่านสอบถามกวางกันเข้ามาเยอะเลยค่ะว่า เมื่อไตเสื่อมแล้วข้าวเหนียวมะม่วงทานได้หรือไม่ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราลองพิจารณาดูก่อนค่ะว่าข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเขาให้สารอาหารอะไรกับร่างกายของเราบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่มะม่วงสุกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะมะม่วงสุกนะคะ จัดว่าอยู่ในผลไม้กลุ่มที่มีโพแทสเซียมสูงค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ผู้ป่วยไตเสื่อมไตวายเรื้อรัง ควรที่จะหลีกเลี่ยงการทานอยู่แล้วนะคะสำหรับข้าวเหนียวมูนค่ะ ข้าวเหนียวมูนเนี่ยเขาจะมีทั้ง น้ำตาล กะทิ เกลือนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในข้าวเหนียวมูนเขาก็จะมีทั้ง โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส โซเดียมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้ป่วยไตเสื่อมไตวายเรื้อรังจะทานข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆนะคะ กวางก็อยากให้ทุกท่านค่ะ พิจารณาดูที่ผลค่าเลือดของท่านเองเป็นหลักเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ ที่มีค่าโพแทสเซียม ค่าฟอสฟอรัสที่สูงอยู่แล้วเนี่ย กวางไม่แนะนำให้นำมาทานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ ที่มีค่าโพแทสเซียมและค่าฟอสฟอรัสเนี่ยที่ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ เราก็ยังพอทานได้ค่ะ โดยการที่เรานะคะ ทานมะม่วงสุกค่ะ แค่ 2-3 ชิ้นคำค่ะ ส่วนข้าวเหนียวมูนนะคะ ก็ทานแค่ 1-2 ชิ้นคำเท่านั้นเองค่ะ เราจะไม่ทานเยอะมากไปกว่านี้นะคะ เพราะถ้าเราทานมากกว่านี้เนี่ยจะไม่ดีกับสุขภาพไตของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ การที่เราจะทานอาหารอะไรก็แล้วแต่ อย่าลืมดูที่ค่าผลเลือดของเราเองเป็นหลักนะคะ เพื่อไตของเราจะได้ชะลอความเสื่อมไปได้อีกนานเลยละค่ะ ท่านใดนะคะที่มีคำถามนะคะ สงสัยในเรื่องอื่นๆ หรือข้าวเหนียวมะม่วงอีก ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาคุยกับกวางได้ที่ LINE @umigel ทุกคำถามมีคำตอบนะคะสำหรับวิดีโอนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ก่อนลาจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับกวางด้วยนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ